ในลักษณะเนี้ยในการที่เข้าควบคุมของ iCloud เนี่ยที่พบเนี่ยครับมี สาม แบบ แบบแรกเราใช้ Apple ไอ ดี เราอะฮะก็เราก็ให้ Apple ไอ ดี ร้านเขาไป ร้านก็จะเปลี่ยน password เราก็ยังไม่รู้นะ
อืม
password ที่เปลี่ยนอะไร เราก็ใช้เหมือนเดิม ถึงเวลาคืนเขาก็ปรับคืนมาให้เราอ่าอย่างที่ สอง ก็คือเราถอดเลย Apple ไอ ดี ร้านมาใส่ ร้านรหัสอะไรเราอันนี้เราไม่รู้อยู่แล้ว และอย่างที่ สาม ที่ที่พบเจอนี่ที่เป็นมีความชำนาญมากที่เปิดหลายสาขาเนี่ย
ค่ะ
เขามีตัวซอฟต์แวร์เข้ามาช่วย
โอ้
สามารถ gen Apple ไอ ดี แล้วก็ควบคุมหลาย ๆ เครื่อง อันนี้สามารถควบคุมได้เลยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้จะใช้แอปอะไรได้บ้าง
รีโมตเลย
ถึงเวลาโทรออกได้โทรไม่ได้ หรือว่าล็อกเครื่องได้เลย และที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชัน Find My iPhone น่ะติดตามเครื่องนั้นได้ทันทีได้แม่นยำนะฮะ
โอ้ ก็ tracking รู้เลยว่าลูกหนี้อยู่ไหน
ได้ถึงตัว ครับผม
ในโทรศัพท์มีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
จริง ๆ ก็อันตรายกว่าที่คิดด้วยซ้ำอืม
ใช่ครับก็อาศัยความเดือดร้อนนะครับของคน
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่ใช้ที่ไปใช้บริการไอ้จำนำ iCloud เนี่ยก็ต้องการเงินด่วนเงินเร็ว
อืม
อ่าก็เลยต้องอะไรก็ได้ที่มาเร็วไว้ก่อน อาจจะขาดความยั้งคิดว่าในสิ่งที่ตัวเองต้องเสี่ยงอะต้องเจออะไรบ้าง
ค่ะ อืม แล้วเรื่องอัตราดอกเบี้ยล่ะคะ อันนี้ก็จะเข้าข้อกฎหมายด้วยเนาะ เขาคิดยังไงบ้างคะ เรื่องของดอกเบี้ย?
ก็เท่าที่เจอนะครับก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปครับ หนึ่งหมื่น เขาก็อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น ก็ต้องจ่ายดอก หนึ่งพัน
อืม
ต่อ สิบ วันหรือต่อ เจ็ด วัน
อา
อ๋อถ้าคิดเร็วๆก็มากกว่า สามร้อย บางรายเราเจอทั้ง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็มีครับ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าผิดกฎหมายด้วย
ผิดกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วครับ
อืม แล้วพอเราสืบไปมันก็เริ่มได้ข้อมูล เหยื่อเข้ามา พฤติการณ์ที่เหยื่อเจออะค่ะ เขาเล่าว่ายังไงบ้างคะ?
ก็ลักษณะก็ไปเข้าไปที่หน้าร้านนะครับก็มีการผ่อนชำระตามปกติแต่ว่าด้วยตัว iPhone ที่เขาเอาไปค้ำเนี่ยยอดต้นอะก็คือเป็นเครื่องรุ่นใหม่ยอดต้นค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นประชาชนธรรมดานะครับพอแล้วก็ระยะเวลาที่เขาต้องส่งดอกเนี่ยเจ็ดวันสิบวันเนี่ย
อืม อืม
อ่าอย่างที่ยกตัวอย่างสมมุติว่าได้ได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทต้องส่งดอก หนึ่งพัน ต่อสิบวันถือว่าคิดเร็วๆก็ดอกร้อยละหนึ่งโอ้ถ้าคิดเป็นปีก็สามร้อยหกสิบห้าครับมันก็สูงมากนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
พอผ่านระยะเวลาไปไปจ่ายหนี้เขาไม่ตรงเขาเตือนสามวันเอาเอามาจ่ายค่าปรับอ่าเราจะไม่ตรงอีกทีเขาล็อกเครื่องเลยพอล็อกเครื่องเสร็จปุ๊บเราไปขอเขาปลดก็อาจจะตีพันสองพันเราก็ต้องเสียเขาซ้ำซ้อนอีกแต่บางรายอะก็เขาไม่มีเขาก็บังคับเราขายโทรศัพท์เครื่องนั้นไปสุดท้ายที่เขาเข้ามาหาเราอะก็โดนขู่ที่ว่าจะเอาข้อมูลส่วนตัวเนี่ยไปไปใช้
อา อืม อืม ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเนาะ